สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เคลื่อนไหวแบบมีนัยยะ ทศวรรษที่สูญหาย วาทกรรมที่กำลังถูกรื้อฟื้น ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตขบวนการดิสเครดิตลุงตู่กำลังเร่งทำกัน ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก แอลวนิชาลิสได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่มีสื่อมวลชนหลายคนออกมาวิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ภายใต้การบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า เป็นช่วงที่ประเทศไทยขาดการพัฒนา โดยใช้วาทกรรมว่า ทศวรรษที่สูญหาย โดยระบุว่า ปรากฏการณ์รื้อฟื้นทศวรรษที่สูญหาย คำว่าทศวรรษที่สูญหายได้ยินบ่อยทั้งช่วงก่อนและหลังเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา โดยกลุ่มการเมืองฝั่งตรงข้ามรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นผู้อ้างถึง บ้างก็ใช้คำว่า แปด ปี เก้า ปี สิบ ปี เพื่อจะสื่อว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไร้ผลงานสร้างความเสียหาย บุคคลที่ศึกษามาดีรวมทั้งผู้ไม่ดำรงอยู่ในความอคติก็น่าจะทราบดีว่า ความจริงเป็นตรงกันข้าม รวมทั้งทางด้านการใช้ตัวชี้วัดสากล ผู้เขียนก็ได้นำเสนอข้อพิสูจน์จำนวนไม่น้อยที่แสดงถึงผลงานรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทั้งที่ชนะรัฐบาลก่อนหน้าและที่เหนือกว่ารัฐบาลปัจจุบัน แต่ขณะนี้ดูเหมือนจะเกิดปรากฏการณ์รื้อฟื้นทศวรรษที่สูญหายขึ้นมาอีก ในท่วงทำนองคล้ายจะลากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คสช.บวกรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เลือกตั้ง มารับผิดชอบปัญหาของรัฐบาลปัจจุบัน โดยเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคม หกแปด มีการเผยแพร่คลิปรายการนายดนัยเอกมหาสวัสดิ์หรือหมาแก่ แสดงความเห็นว่าจะให้ผมยอมรับรัฐบาลลุงตู่ผมรับไม่ได้ ประเทศไทยเสียเวลาไปเกือบสิบปีกับลุงตู่โดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยได้แค่การปะผุชั่วครั้งชั่วคราว วันที่ สิบสอง มีนาคม หกแปด คลิปรายการฟังหูไว้หูนาทีที่ สิบสามจุดสี่แปด นายวีระธีรพัฒน์กล่าวว่ามีปัญหามากมายในขณะนี้หนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนการขยายตัวทางเศรษฐกิจตกต่ำการแข่งขันสู้ประเทศอื่นไม่ได้ ภาคการผลิตเทคโนโลยีไม่ทันเขา ส่วนหนึ่งอาจต้องโทษรัฐบาลประยุทธ์ว่าปิดประตูไป เก้า ปีไม่มีทางไปเจรจาการค้าเรื่องการส่งออกเป็นตัวที่จะผลักดันเศรษฐกิจ เราเหลืออันเดียวท่องเที่ยวที่เหลือไม่เห็นเลย วันที่ สิบห้า มีนาคม เฟซบุ๊กของธนงแฟนคลับโพสต์ว่า จี ดี พี ไทยตกต่ำ เศรษฐกิจช่วยสะท้อนอะไร มันสะท้อนว่า แปด ปีของลุงตู่ไม่ได้วางรากฐานอะไรให้เศรษฐกิจไทยมีความก้าวหน้า หรือมีการเติบโต มีแต่สร้างหนี้ ปรากฏการณ์ข้างต้นคล้ายจะสะท้อนความคาดหมายไปยังการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล ว่าน่าจะเกิดขึ้นในเวลาอีกไม่นาน และด้วยเหตุผลดังกล่าว ดูประหนึ่งว่าฝ่ายที่ไม่อยากให้พลเอกประยุทธ์กลับมาบริหาร ก็พากันเร่งสร้างความรู้สึกไม่ยอมรับขึ้นในหมู่ประชาชนหรือไม่ แต่หากการสร้างความรู้สึกไม่ยอมรับพลเอกประยุทธ์ตั้งอยู่บนข้ออ้างที่ไม่เป็นความจริง มันมิเป็นการกล่าวเท็จบิดเบือนต่อประชาชน อันจะทำให้เกิดผลเสียหายต่อประเทศชาติหรือ ลองนำข้ออ้างบางช่วงมาวิเคราะห์ดู จากที่นายวีระกล่าวว่า ส่วนหนึ่งอาจต้องโทษรัฐบาลประยุทธ์ว่าปิดประตูไปเก้าปีไม่มีทางไปเจรจาการค้า ถ้าเราย้อนระลึกถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับซาอุดีอาระเบีย ที่พ่วงมาด้วยโอกาสทางการค้าอย่างมหาศาล รวมทั้งการจัดประชุมเอเปกที่ประเทศไทยที่มีมิตรประเทศมากันมากมาย เปิดทางให้หน่วยงานไทยเจรจาด้วยมากเท่าที่อยากจะทำ แม้ในสมัยคสช.ก็ปรากฏภาพพลเอกประยุทธ์จับมือกับท่านสี ท่านปูติน ท่านโมดี ด้วยความผึ่งผายในบรรยากาศอบอุ่นด้วยสัมพันธไมตรีอันดี แล้วยังจะพูดได้หรือว่าปิดประตูไปเก้าปี นายวีระกล่าวต่อไปถึงเรื่องการส่งออกว่าเป็นตัวที่จะผลักดันเศรษฐกิจ คล้ายจะหมายความว่าปิดประตูไปเก้าปี การส่งออกก็ไม่เกิดด้วย ผู้เขียนได้ตรวจสอบข้อมูล World Bank พบว่าในยุคคสช.ยอดส่งออกพุ่งขึ้นสูงมากเมื่อเทียบกับยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ ซึ่งยอดส่งออกของรัฐบาลเธอดูเตาะแตะมากแทบไม่เพิ่มเลย และหลังวิกฤตโควิด ยอดส่งออกของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หลังเลือกตั้งก็พุ่งขึ้นสูงอีกเช่นกัน ในครั้งนี้สูงชันกว่ายุครัฐบาลทักษิณเสียอีก อ้างอิงภาพเปรียบเทียบผลงานการส่งออก และยังนำมาซึ่งการได้ดุลการค้าสูงกว่าบรรดารัฐบาลก่อนหน้าในช่วงเท่าที่มีข้อมูลแสดง น่าจะสรุปได้ว่าทางด้านการส่งออก รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้วางรากฐานที่ดีไว้ให้กับประเทศแล้ว นายวีระกล่าวถึงแหล่งรายได้ของประเทศว่า เราเหลืออันเดียว ท่องเที่ยวที่เหลือไม่เห็นเลย ผู้เขียนเพิ่งพิสูจน์ไปในโพสต์ก่อนหน้าว่า หนึ่ง อันดับความสามารถในการแข่งขัน Travel and Tourism รัฐบาลคสช.ดีกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ สอง อันดับการขับเคลื่อนการพัฒนา Travel and Tourism รัฐบาลพลเอกประยุทธ์หลังเลือกตั้งดีกว่ารัฐบาลเศรษฐาและแพทองธาร สาม Set Tourism Index หลังโควิดสูงสุดในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ทั้งสามข้อน่าจะพิสูจน์แล้วว่าทางด้านการท่องเที่ยวรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ได้เปิดโอกาสที่ดีมากไว้ให้ประเทศอีกเช่นกัน ส่วนรัฐบาลปัจจุบันจะมีหรือไม่มีฝีมือรับช่วงต่อ จะต้องฉุดกระชากลากถูให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตามมารับผิดชอบด้วยทำไม โพสต์นี้แม้จะพิสูจน์แย้งเนื้อหาของนายวีระคนเดียว แต่ข้อมูลก็น่าจะเพียงพอสำหรับแย้งเนื้อหาของนายหมาแก่และโพสต์เฟซบุ๊กของนายธนงแฟนคลับด้วยเช่นกัน ทศวรรษที่สูญหายถ้าจะมีก็น่าจะกำลังเริ่มขึ้นมากกว่า Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ